เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพระราติดตามนางสีดาในดงป่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังนะคะ ช่อง YouTube ตุ๊บตับไก่ทอง Official ค่ะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดผมนะคะพี่น้อง จะไปใส่บุญนี่มือนี่บ่ได้อันไปใส่ดอกพี่น้องเฮ็ดไว้แบบว่า เพื่อมีการมีงานมานะคะ ช่างทำผมคนเดิมค่ะ น้องไก่ลุงค่ะ อันคลิปที่เขาก็เฮ็ดผมไว้ตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วพี่น้องอันก้าวทรงนางไหก้าวฟาร่าก็มีคนมาคอมเมนต์หลายๆว่า อยากให้พี่ตุ๊บตับทำวิกทรงนั้นทรงนี้ พี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อที่ว่าผู้ใดอยากให้เฮ็ดทรงใดบอกเด้อที่เฮ็ดให้เบิ่งบ่มีเวลาครับพี่น้องเอ้ยแบบว่า เออเท่ากับน้องก็อยู่หอไก่เนาะถึงอันตุ๊บตับกัก็บ่ค่อยได้ใส่บ่ได้เฮ็ดวิกอย่างหลายเพราะว่าช่วงนี้ใส่แต่วิกบ๊อบนะพี่น้องเนาะเฮาเน้นสะดวกสบายเนาะบัดนี้อันคันมีข่าวว่าสิได้ไปไลฟ์สดกับพระเอกแมนจักรพันธ์พระเอกระเบียบพี่น้องก็เลยแบบว่าเออให้น้องมาก้าวผมให้ก่อนนะสะดอกกันมีความสวยงามสะดอกพี่น้องอันนี้ผนวกกับเสื่อนโทรศัพท์ไหมพี่น้องเพียงใดหน้าชัดบ่ฝนบ่ตกแล้วเด้อ
บออยู่ตะกี้อยู่ยุโรปจัวอยู่ยุโรปหลายกล้องเปล่าหลายพี่น้องตะกี้
<laughs> หมอกบ่ลงกันเด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังอ่ะช่อง YouTube ตุ๊บตับไก่ทองเด้อค่ะเด้ออ่ะเงินที่ได้จาก YouTube จากขายน้ำพริกกากหมูก็ไปซื้อโทรศัพท์เด้อพี่น้อง ทุกคนคือเบื้องหลังความสำเร็จของตุ๊บตับนะคะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องอาจที่เป็นทรงจะรอดหรือจะร่วงพี่น้อง รอชมนะครับมื้อนี้เฮ็ดทรงผมอ่ากดอย่างก็
กล้วยหอม
กล้วยหอมจอมซน
กล้วยหอมปาดหน้าเล็ก
กล้วยหอมป่านาเล็กๆนะคะได้แรงบันดาลใจจากพี่เต๋าก้าววิจิตรกับพี่น้อง พี่เต๋าเบิงเด้อจะรอดหรือจะร่วงจ้า
ๆติชมน้องไอเด้อบอกน้องไปซอยงานที่นี่น้องว่าได้ไปหาจักเทือติดเรียนออนไลน์
<laughs> เอ
พี่สาวเอ้ย
อทั้งโควิดค่ะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังแบ่งผมเด้อค่ะ พี่น้องกะน้องไก่ลุงว่าเฮ็ดง่ายหลายสั้น อันวิกน่ะสั้นหวีง่ายหลายสั้นว่ามันผมแท้พะนะนี่เฮาหวีไปก่อนเฮ็ดทั้งหลังทุยๆน้องก็ใช้ในการหวีเด้อค่ะทั้งหลัง
ไม่ได้ใส่แป้งยีเลยยีสดเลยค่ะ
หวีสดซั่นว่า
เฮ็ดแบบง่ายเนื้อ
ทั้งหน้าเป็นจังไดทั้งหน้า
ข้างหน้าจะ
แบ่งเป็นจังซี่เหรอเตี้ย
อันนี้เก็บไปกองเพราะว่าจะแบ่งเครื่องแล้วมันปาดหนาใหญ่เล็กๆลงมาตรงนี้ชื่อ
อื มอ่าโอ๊ย
เนาะอ๋อฮะ
หนวดมะเขียวดีทั้งสูนะคะนะคะ ตอนนี้เราได้ทุยข้างหลังแล้วนะคะ เราแบ่งผมอ่าเบี่ยงไปทางขวามือแล้วค่ะ ตอนนี้ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดกล้วยหอมแบบนี้นะคะนะคะเนาะนี่ค่ะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะกำลังจะเป็นทรงกำลังที่เป็นอันทรงพระโอรสพระโอรสขึ้นไปแล้วค่ะ ตอนนี้ กำลังสิตั้งเป็นมวยขึ้นไป รอชมค่ะ รอชมค่ะ
รงอยู่คู่กับสังคมอีสานสืบไป สู่การสร้างสรรค์ผลงานทางด้านนาฏยศิลป์พื้นเมืองอีสานชุด
อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะ วิธีทำนู่นนี่นั่น แต่ว่ามันกะเนาะมันบ่มีผู้ถ่ายให้เนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีแบบมุมกล้อง
เฮ็ดเองเขาก็เฮ็ดเองตัวเองเนาะ
ต่อไปอาจเจียนจ้างโดรนมาเด้อค่ะ
โอ้โห
<laughs> ให้เห็นให้เห็นทั้งเถิงพร้อมในการเฮ็ดซะนะ ตอนนี้กำลังจับริ้วนะคะ จับริ้วให้มันเป็นคือกลีบดอกกุหลาบนะคะ
อุ้ยเมนหลับ
<laughs>
เมนหลับจ้า
สปีอย่างบุนี่หอมหอมเพื่อสุขภาพนั่งจับริ้วอยู่พี่น้อง โอ้ยจะเป็นทรงไหนนะนี่เบิ่งไงสิอุ้ยรวบขึ้นไปแล้วน่ะงามได้ล่ะ
ทรงนี้นะคะ
เอาผมลงแล้วนะคะ จากที่เราแบ่งนะคะ เอามาคือพระเอกนางจีนเถอะ
เสาจี้สัว
ส่งที่สองข้างสองสักตัวแข่งโคตรไรตะโก
โอ้ยเจ้าบ่
โอ้อันนี้ฮัด อันนี้ฮัดเป็นตานั่นแหละจูแต่หายใจไม่อิ่มให้รอเบิ่งนะคะจะเป็นจังไดค่ะไปยีไปแล้วค่ะ พี่น้อง ยีไปเพื่อจะหวีไปค่ะ จะเป็นจังไดนี่ จะรอดหรือจะล่วง ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ช่างทำสวยมาก เป็นริ้วเป็นริ้วนะคะ แบบทรงแบบทรงแบบอ่า
ไปกิน
ไปกินเลี้ยงงานวันเกิดเมียผู้ว่าอะไรประมาณนี้ ตรงนี้เราจะทำเป็นปอยหวานนะคะ เพราะว่าเราแบบบังกรามเล็กๆ เพราะว่าเราหน้าใหญ่นะคะ แล้วก็จะเฮ็ดให้มันสวยนะเฮ็ดมันออกมาดีนะพี่น้องเนาะค่ะ นี่ ก็ยีไปเลยสิคะ
รออะไรล่ะคะ
ก็ยีไปเลยสิคะ นี่ข้างนี้เป็นริ้วสวยมากเลยนะคะ ทุกคน ทุกคนดูนะคะริ้วอุ้ยข้างหลังรกมาก <laughs> ก็รกธรรมดาละค่ะย้ายหอใหม่ค่ะ แต่ก่อนอยู่หอสุบุญมาเนาะพี่น้องก็เลยแบบว่ายังเป็นบรรยากาศใหม่ๆ ก็เลยมาอยู่อ่ะ
โอ้ยไม่พูดความจริงแล้วหรอ
<laughs> ก็อะไรนะ อันนี้หออะไรหอใหม่นะทิพอากร
ฮอ พรสุวรรณา
หอทิพอากรแต่ว่าพัสดุไปส่งหอสุบุญมาดีมาก พี่น้องเป็นอะไรก็ไม่รู้พอได้ยินชื่อศิริศักดิ์ปุ๊บเขาก็ไม่ดูตามาตาเรือว่าย้ายหอ เพราะว่าเขาก็ไปหอเก่าเพราะว่าความเคยชินของเขา อันนี้คิดยากก็ได้พี่น้องหนามาสั่นหลายยังได้เซตได้นะพี่น้อง
ตอบอ
ก็เลยแบบว่า เออเซตได้มานอนจีป่ะแล้วเบิ้งนะคะสร้างเพื่อนอาจจะมีเทคนิคของเพื่อนเห็นไหมทุกคนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะเราจะเป็นกล้วยหอมแล้วค่ะ
เฮ็ดเล็ก
ทุกคน เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วจะให้น้องไกด์ถ่ายข้างหลังให้ดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าแบบโอ้ยมีปอยหวานด้วยอ่ะสวยมากนี่เห็นไหมรูปเป็นร่างเห็นไหมก็ตะโกนหวานไหมก็ต้องหวานสิแต่ว่าตอนนี้เราหนวดเขียวนิดนึงนะ <laughs> ถ้าเราโกนเราก็จะเออแบบ around the world you
ๆแปลว่า
แปลว่าซุงกุงดุย
สลามุยรุยตุย
ตุยตุย
Around the world แปลว่าอะไรคะ
เอากับไอ้อย่างก่อน
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ทั่วโลกเนาะค่ะทุกคน
ก็ยีไปเลยสิคะ
ก็ยีไปเลยค่ะ น่าจะมืดแน่เด้อค่ะ เพราะว่ามันไฟย้อน
ย้อนแสง
ไฟย้อนแสง ให้ยืนเล่นไต่หน้าผา ข้างหน้าได้ไหมนี่ จะ
ได้อยู่แหละ
จะมีการต่อผมต่ออะไรไหม นี่ไง
ไม่ต่อหรอกได้
โอ้ยหวานมากแม่
ได้อยู่นี่
เนี่ย <laughs> หวานมาก
เออ
มันคือฉันปะ
ถือ
มันแบบว่า มันเล่นได้ดีไหมมันเป็นชุดยาวที่ ที่โยกย้ายสายสะโพกดีอ่ะ
ยกคนก่อน
อันนี้คือการยกโคนนะคะ เราจะยีโคนก่อน เห็นบ่น้องอยู่ไก่พดบอ ซูมหมดเด้อค่ะ มันผู้ใดใส่ไอโฟนสิบสอง สิบเอ็ดมันซูมได้อยู่ มันตีได้อยู่ ตีแบบเต็มจอนะ
ตีคือเรื่องหา
เออ
หูสี่ป่ะ
เฮ้ยมาเป็นตัว
ตูด
ประตูดอกใส่เลย
เลิศ
ก็เลยสแปม
ช่องตุ๊บตั๊บได้หายออกจาก
เอามาคือหางนกใช่ไหมเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็พอเรายียกโคนแล้วเราก็หวีเบี่ยงบ้ายมาเลยค่ะ คือโอ๊ยหวานมากแม่แบบ around the world มาก นี่เขาเป็นกระเทยหัวโปกเขาก็สามารถสวยได้พี่น้อง เพราะว่า ทรงกรุงดุย
สลามอะลัยกุม
ภูมิใจอยู่ในสับนี่แบบว่า คำว่าน้ำเบิดแม่ไก่
อืม
นี่ บางคนก็สิว่า เอาเป็นหยังคือเอารูป เอ่อ คุณแม่เต๋าเก้าวิจิตรมาขึ้นจังซี่ เพิ่นบ่ว่าบ่ อันเฮาได้ขออนุญาตแล้วเด้อค่ะ จากคลิปข้างต้นนะคะเนาะ อันนี่ล่ะ ทุกคนก็ต้องมีไอดอลเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายอมรับในฝีมือเพิ่นอีหลี คุณ อัน คุณแม่น้องเต๋าเก้าวิจิตรนะ ว่าจากสิแม่หรือจากสิน้องเนาะ นะคะ ก็คือประเทศไทยสุดทรงอีหลี แบบ around the world อะ <laughs> เป็นทรงแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นทรงแล้วค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ คือ นี่
นี่แม่จะเขือป่ะ
หวานแล้วสิทุกคนค่ะ จะหวานแล้วค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นลอน ตรงนี้เราจะทำเป็นลอนนะคะ ทุกคนคือ เอ่อ ให้มันดูหวานเป็น smooth ขึ้นเท่ากับ ผู้ใดมีไม้ตะเกียบก็เอาไม้ตะเกียบค่ะ อันคืออยู่หอมันมีไม้ตะเกียบเนาะเขาก็เลยใส่อัน ปากกา มาตะคี ในการม้วนเป็นลอน ม้วนได้บ่แกม้วนบ่ ได้ไหมเนี่ย กับ นี่เราใช้ความร้อนจากไดร์ ใช่ไหม
ใช่ใช่
มาฉีดสเปรย์ก่อน อันนี้คือเทคนิคนะคะใครจะไปทำก็ไปทำนะคะทุกคน เนาะ ดูนะคะจะออกมาเป็นยังไง เนี่ย ร้านกรุบกรีบ <laughs> นะคะทุกคน เนี่ยเนาะ ก็หวานสำหรับวันนี้
อีกฝั่งหนึ่ง
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วค่ะ โอ้ยพัดลมพัดเนาะเสร็จแล้วครับทุกคนค่ะเป็นยังไงคะติชมได้นะคะ อ่าทรงนี้คืองานแรก
หาเฮ็ดเทื่อแรก
ค่ะงานแรกที่จะเข้าไปเจิมนะคะพี่น้องฮัสิไปไล่สดนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งนะคะว่าเป็นจังใดแต่งหน้าเข้าไปแล้วสวยบอ เดี๋ยวผู้หลานฮอดเมืองงานเราจะถ่ายให้จะมาตัดต่อใส่นะคะเนาะ ค่ะเป็นจังใดนี่ น้องเริ่มทำครั้งแรกนะทุกคนซุ้งกล้วยหอมจอมซุนค่ะทุกคนค่ะ ก็ติชมเข้ามาได้นะคะอันนี้คือความหวานของด้านหลังนะคะ นี่เด้อพี่น้องเด้อติชมเข้ามาพี่น้องอยากให้เฮ็ดทรงใดบอกได้เด้อค่ะแต่ว่าที่ท้ายให้เบิ่งบอกก็อีกเรื่องนึงเพราะว่า <laughs> เพราะว่ามีคนขอมาหลายว่าอยากเฮ็ดทรงนั้นทรงนี้ก็หนึ่งปีแล้วเด้บ่ได้ถ่ายคลิปอ่า เฮ็ดผมพี่น้อง ก็เป็นยังไงคะรอดหรือล่วงคะ กระทุกตับกระอ้วนแน่นะคะช่วงนี้ก็ เนาะพี่น้อง <laughs> ลองใส่กับชุดค่ะทรงผมใหม่ ก็ใส่ไปเลยสิคะ <laughs> โอเค ถอดแล้วค่ะ ตอนนี้หัวโหลนมาก <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ใส่ทรงนี้นะคะขอบคุณน้องใกล้ลุงนะคะที่สานฝันให้ กระเทย ตลกคนนี้นะคะที่ได้มีวิกสวยๆแบบนี้ใส่นะคะขอบคุณนางจริงๆมันสวยจริงๆทุกคนคือเราไม่ได้ทำเรียงเส้นนะคะเราทำแบบฟรุ้งๆแบบ
ใช่
around the world แบบเอ่อแกงๆแบบแกงๆนะทุกคนค่ะก็ขอบคุณน้องมาก
ฝากติดตามช่อง YouTube ไกด์ด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่อง YouTube ของตุ๊บตั๊บไก่ทอง เอ่อ Official ตุ๊บตั๊บไก่ทอง
ไกด์ Channel
Official นะคะก็กดติดตามกด Subscribe เพราะว่าตอนนี้ได้โทรศัพท์มาใหม่แล้วจะถ่ายคลิปเรื่อยๆที่ไปใส่มาใส่ฝากติดตามเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ